ชายตบหน้า เหมือนคนที่มา นั่งบน
ไอ้มื่นไอ้มื่น
ไปทำหน้าที่ ว้า
เฮ้ย
ไอ้แชมป์เว้ย
ไงขำอะไร
โอ้โหตั้งแต่ออกมาเนี่ยแก๊กไม่หยุดเลยกูก็นึกว่าเป็นตัวอะไร
เป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัวรองตีนเจ้า โอ้ ตายแล้วตาย
เมื่อถูกลูกชาย
มันพูดอะไรวะ
ตบหน้า เหมือนคน ที่มา นั่งบน ไอ้ลูกชั่ว ลืมตัวตน จำเป็น ต้องทนต้องทน มันเหิมเกลิม เพิ่มบาปมาด่าหยาบหยาบ ที่ใคร
สิทธิ์มันต้องเก่งกว่าสิครับ
สักวันหนึ่ง มึงต้องตายไปสู่อบาย ลงบ่อ เหมือนเราเป็นคน สร้างปัญหา เมื่อส่งไอ้หมาขึ้นห้อง